ครับผมมาพูดคุยในส่วนของความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับที่ในวันนี้เขามีการแถลงความพร้อมก่อนเกมที่จะพบกับมาเลเซียนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศเกมที่2
ครับผมก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญมากนะครับของทั้งสองทีม
ครับผม ครับ
ก็ทีมชาติไทยเปิดราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย
อ่า
ก็คือวันพุธที่ 5 ธันวาคม
ครับ
1 ทุ่มนะครับซึ่งต้องบอกว่าผล
อ่า
ของนัดแรก 0-0
ครับ
นัดนี้ต้องหาทีมเดียวที่จะต้องชนะ
ครับ
ไทยเสมอแบบมีสกอร์ไม่ได้
ใช่
หมายความว่า ต้อง มันเหมือนบังคับว่า
ครับ
อาจจะต้องชนะเลย
ถูกต้อง
นะครับก็วันนี้รายวัฒน์ว่ายังไงบ้าง
รายวัฒน์เนี่ยก็บอกว่านักเตะทุกคนเนี่ยตอนนี้พร้อมมากๆนะครับทั้งความฟิตหรือว่าความกระหายแล้วอีกอย่างที่สำคัญรายวัฒน์บอกว่าอยากเชิญชวนแฟนฟุตบอลไทยนะครับ
ครับ ครับ
ให้เข้ามาเชียร์เกมนี้กันเต็มความจุของสนามราชมังคลากีฬาสถาน
ครับ
และจะได้เห็นความทุ่มเทของนักเตะและมั่นใจว่าพวกเขาจะผ่านมาเลผ่านเข้าสู่รอบชิงได้
ก็ถ้ามองถึงแฟนฟุตบอลเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้น่าจะ เรียกว่าตัวเลขเนี่ยจะมากกว่าจากนัดที่ผ่านๆมานะครับเพราะหนึ่งก็คือนี่คือเกมที่พบกับมาเลเซีย
ครับ อ่า ครับ
คู่แข่งคนสำคัญของทีมชาติไทยนะครับนี่คือรอบรองด้วยแล้วข้อที่
อ่า ครับ
3 ก็คือเกมในวันพุธที่ 5 ธันวาคมเป็นวันหยุดพอดีนะครับก็อาจจะเป็นกิจกรรมหนึ่ง
อ่า ครับ
ที่หลายคนเนี่ยเลือกที่จะมาเชียร์ทีมชาติไทยได้
ครับผมแล้วก็ชัดชัยบุตรพรหมนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยผมชอบเขาพูดมากเขาบอกว่าอยากให้นักเตะมาเลเซียเนี่ยหลับฝันดีในคืนก่อนแข่งเพราะวันที่แข่งจะพบกับฝันร้าย
ครับ ครับ อ่า คืออันนี้ก็เหมือนแบบว่าเป็นการบัฟกันเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนที่เราไปเยือนเขาเนี่ย
ครับผม อ่า
ก็บรรยากาศมันก็ เรียกว่าคึกคัก
ครับ
แฟนบอลเขาเนี่ยเกือบแสน 87,000 นะครับเข้ามาเชียร์แต่คราวเนี้ยในเมื่อเราได้ผลการแข่งขันที่ต้องการมาแล้วก็คือการเสมอ
โอ้โหเยอะมากมาก ครับ
และแบบไม่เสียประตูก็คือ
อ่า
ไม่ว่าเราไม่โดนยิงไงคราวนี้เรามาในบ้านแล้วเขาแพทชัยก็โยนความกดดันไปคู่แข่งว่าคราวนี้คุณต้องเจอบ้างแล้วนะครับ
ครับ ครับผม ก็ติดตามกันได้นะครับในวันพุธที่ 5 ธันวาคมไปเชียร์การทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซียนะครับทัพชนะมาเลได้จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอล AFF Suzuki ครับไปให้กำลังใจกันเยอะๆกันครับ
ใช่ครับ